มาดูดูก่อน
ง่ายป้าบัวอ่ะ
เออ เหรอ
กินยำยัง
ค่ะ
อ่ะ
อ่า
อ๋อกินแล้วกินแล้วก็โอเคดีครับ ตอนแรกนึกว่ากุ้งฝอยไงเห็นมองไกลนึกว่ากุ้งฝอย
ค่ะ เอา ไม้ละบาท
ยำกุ้งฝอย
ค่ะ
เฮ้ยเออเสียง
มียำค่ะยำหัวหมูยำใบบัวบก
อื้อหือ
ยำใบชาค่ะ
รุ่นนี้เดี๋ยวลองยำวายชาแล้วไม่ต้องไปกินถึงเชียงใหม่
อืม
อื้อหือ อืม เอามานี่มา
เอาเลย
โอ้
ของไม่เป็นขอตื่นมา
อืม
อืมจริง อืม
ตรงได้ชากมันได้มอมองมันเจอเพื่อนเด้อ
อืม
เนี่ยว่าให้อะไรเป็นดาว
ฮันไปหมู อีจืดอะ เอองูเยอะจะมอกลาย
เออ
เยอะจะ
ฟังว่าเราเลยเดี๋ยวเป้าอย่างเงี้ย
เออยีเปล่าเลย ยีเปล่าให้ปลายน่ะ ขอโทษนะคะมันโทรไม่เป็น <laughs> อ่า ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
อร่อย
อ่าใบบัวบกแล้ว
ง่าย
ใบบัวบกหนึ่ง
เข้าบ้านของเปล่า
อืม
เข้าบ้านของเปล่า
อ่าใบชา
ฮะเข้าบ้านก่อนเหรอเดี๋ยวยังไง
หรือยังไง
ไม่มี
แล้วไปไหนต่ออีกอะ
ไปพร้อมกัน
ไม่ไปแล้ว
ไม่ไปแล้ว
เออ
เดี๋ยวกินเสร็จก็เข้าบ้านละ
อืมเข้าเลย เนี่ยซื้อซื้อโค้กก่อน
ค่ะ แล้วก็หมูสาม
อืม
หมูสามสิบค่ะค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ห้องมีตู้เย็นปะไม่มี
ค่ะค่ะค่ะ
ไม่มี
อย่างนี้แหละเจ็ดร้อยอย่างนี้แหละ
ไม่ มังคุดอ่ะช่วยกินให้หมดหน่อย พี่เกียจแบก ปั๊มน้ำมันแถมมา
อย่างนี้แหละช่วยเหลือช่วยเหลือเกษตรกร
อืม เอาน้ำจิ้มอีกไหม
เออเออโทษทีเมื่อกี้ดูว่าจะใส่แล้วลืมไปเลย
อืม ใส่ไหม
เดี๋ยวมอกห้ามยิงมาเว้น
เอออีห่ากะ
เออ เอาลูกแรง
ไม่ยีประกาศมีโมดอยู่แล้ว
มากูหลอกหา
ไม่ร้อน
กล้วย
อุ่น
เอากล้วย
มาเคยมาเนี่ย
เออ
เจ้าอะไรตัวกูบา
อ๋อ
แค่น้ำลาย
เหนื่อยง่วง
เออ
อิ่ม
ข้างหลังบ้าน
จุกแล้ว
สิ
กินเยอะไง
ก็เป็นมีพวกเลิกไปชมกันแต่
อ๋อ
กินอะไรมั่วหมดแล้วเนี่ยตอนเนี่ย
ไปเออ
ไป
กินนั่งกินโน่นกินนี่อ่ะเฮ้ยน้ำไม่อ่านอยู่ใต้เบาะไม่ใช่เหรอ
tôi phên a có một
เลย
ลืมมันอะ
tờ
rồi
อุ่นแล้ว มั้ง
tôi phên
เอาเป็นปลาซอมน้ำปั๊มมา
เออไปกินเลยเดี๋ยว
ờ
มึงไงสอ
ấy nái bòi mà
ไปซื้อน้ำอยู่ไหมเนี่ย
ฮะ
nái bòi mà để là cái gì
เอากินไหมล่ะมีเนี่ยน้ำ
หน้าโง่ประชมด้วย
ấy
มะตูม กับ
đây đang ngô rào
ใบบัวบก
ไม่เอาเสียงดัง
เอาเป้าอย่างแรก
นะ
เสียง ดัง
ờ bòi được rồi
ดังหน้า <laughs> ตูมตูมหน้าไง
อ๋อ ทำไมน้ำซุปเป็นสีส้มๆอ่ะ
มันมีหมักไว้
อ๋อ คือหมักไว้กับหมูอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ Rồi gì miệng đó hả? Trộn thành là
เล็กๆเปิดเปิดเบาะเปิดเบาะหน่อยดิ
นาส้มตำไม่ใช่ไม่ใช่เปิดอะไร
อุ่น
ừ.
แช่เนี่ย
นาวัดมางานงานเปิดอ่ะ
อืม มีใจอยู่ที่ตัว
เอาเหรอ มีผลเนี่ย
อืม ไม่เหรอ
À, sọt chà mà nó đâu
เนี่ยห่ออะไรชื่อเลย
อ๋อ
ừ
กดกดตัวไหนอ่ะ
ừ một chữ
ไม่เป็นดีกว่า
ว่าเป็นไงฮะว่า
กดตัวไหนวะ
Chọn chà mà lọt vào sẽ
ไอ้อะไรกูไม่กันมันเอา
มาทำเอง
ừ ต่ออ่ะ
ราวกลอ
Ôi trời là la lắm đấy nhở.
เออจะส่งลายแกลเดน่าจะตายเลยดาว
Wow, ơi ta la nó trời.
อะไรเราในดาวดิกูแก่
Ờ ờ ta la nó bà bố có bị cáo hay giặc rau à
เออจะกล้าเดี๋ยวได้
Ừ
จะไปก่อน
ừ.